นี่ครับ ตอนนี้ก็รื้อมาแล้ว หน่วง ไม่มีเม็ดหน่วงสองเม็ด ไม่มี โอ้ย เฟือง เฟืองรูด จะมีอะไรไหมเนี่ย
ครับวันนี้ก็กำลังลองคลิปเสียงดูนะครับ เจ้าของเดิมใส่มาคลิปเสียงไม่ดังเลย พอเราลองประกอบใหม่แล้วใส่ดังนะครับ
คลิปเสียงใช้ได้นะ แต่ประกอบผิดมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวประกอบใหม่
ก็เดี๋ยวลองใส่แกนนะครับ แล้วลองหมุนดู ก็ตอนนี้หมุนไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องล้างลูกปืนใหม่
ดีกว่า แยกฝั่งก่อนดีกว่า
ก็ตอนนี้นะครับหรืออีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดผ้าเบรก เดี๋ยวเราจะดูว่าผ้าเบรกมันยังใช้ได้อยู่ไหมผ้าเบรก แตกไหม ก็เดี๋ยวลองดูครับ ตรวจเช็คดู
เยี่ยมสุดๆ
ครับตัวนี้นะที่กำลังวางเป็นเพลาชุดเบรก แล้วจะมีผ้าเบรกมีทั้งหมดสี่แผ่น มีแผ่นเล็กแผ่นหนึ่ง แล้วก็ มีแหวน ตัวแรกจะเป็นนูนๆหน่อยแล้วก็ตัวที่สองจะเป็น มีเหมือน ติ่งยื่นออกมาสองข้าง แล้วตัวที่สามเป็นอันกลมธรรมดา เป็นแผ่นแหวน ที่รองระหว่างกั้นกับเบรก